สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันเพิ่มพลังของเรานะคะ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าใครกำลังพยายามจีบคุณอยู่นะคะ กับสามภาพ Oracle Card นะคะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครกำลังพยายามจีบคุณอยู่นะคะ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูซิใครกำลังจีบคนกองที่หนึ่งอยู่คะ ใครกำลังจีบคนกองที่หนึ่งอยู่ The Hangman Strength อืม The Chariot สองไม้เท้า สิบไม้เท้า ชัดเจนนะคะ ความรู้สึกพลังงานของคนที่นิ่งๆห่างๆจากคุณที่คุณกับเขาห่างๆนิ่งๆกันอยู่ตอนนี้นะคะ คนทางไกลต่างชาติต่างภาษาของคุณก็ได้เนาะ และคนคนนี้มีคนคิดมากคิดเยอะมีความอีโก้ มีความเป็น เอ่อ ความผู้นำนะคะ Strength เขาจีบคุณอยู่ และเขาก็จะจีบคุณอย่างไม่ท้อถอยด้วยนะคะ ตั้งใจตั้งอกตั้งใจมากที่จะเดินทางมาพบเจอที่จะลุยจีบให้ได้ ถึงแม้คุณจะปฏิเสธเขาถึงแม้มันจะเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์มันจะออกมายังไงก็ตามไม่สนใจ จีบอย่างนิ่งๆเงียบๆจีบอย่างห่างๆ ชอบและก็รักจนหมดตัวและหัวใจ แต่ก็จะค่อยๆจีบนะคะ คือไม่ได้แสดงตัวตนออกมาขนาดนั้นว่าเออฉันชอบเธอมากนะ ฉันต้องการที่จะให้เธอมาเป็นแฟนของฉันเดี๋ยวนี้ หรือว่าเธอต้องมาเป็นของฉันเดี๋ยวนี้ไม่ได้พูดอะไรที่มันกระจ่างหรือว่าโล่งอ ชัดเจนทันทีทันใด นิ่งๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แบบนี้อยู่เงียบๆนะคะ ใจใจอะรักและหลงเสน่ห์คุณมากๆ ชอบคุณมากๆเลย Strength นะคะ อ่อนไปหมดเวลาที่อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ จะแสดงกริยาอะไรที่มันดูเป็นไม่ใช่ตัวของตัวเองเลย หรือจะทำอะไรที่มันรุนแรง หรือว่าพูดจารุนแรงอะไรไม่ได้เลย เพราะไม่อยากทำให้คุณเสียใจ ไม่อยากทำให้คุณร้องไห้หรือว่าอะไร คือพยายามอยู่ใกล้คุณก็คือจะนิ่งๆนะคะ คุยอะไรที่เป็นผู้ใหญ่ คุยเงียบๆนะคะ แต่ก็มองคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ปฏิกิริยาคำพูดคำจาของคุณจะพูดอะไรนะคะ คนคนนี้ส่องแล้วมองคุณอยู่อยู่ไกลๆนะคะ นิ่งๆแบบนี้ห่างๆแบบนี้ก็รักนะคะ คุณหมดหัวใจเลยจริงๆ และชื่นชอบคุณมากๆ Strength คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นหญิงสาวชายหนุ่มที่อยู่เฉยๆ เขาก็มอบตัวและหัวใจให้คุณหมดแล้ว เว้นแต่ว่าจะพูดกันหรือยัง จะคุยกันหรือยัง จะเปิดใจหรือยังนะคะ จะมีการได้คุยกันแบบจริงจังหรือยังนะคะ ขณะนี้อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเลย แล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วย เขาเป็นคนที่มีความเป็นคนคิดมากด้วย แล้วก็คิดเยอะด้วยเช่นกัน มีภาระเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่กังวลนะคะ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดพร้อมที่จะลุยต่ออุปสรรคทั้งหมดทั้งปวงนะคะ และก็มองอนาคตด้วย เฝ้ามองอนาคต เฝ้ารอรออนาคตว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่นะจะได้เดินทางพบเจอกับคุณ เมื่อไหร่นะที่เราจะได้มีโอกาสได้พบเจอกัน ได้ทานข้าว ได้อะไรกันในอนาคตนะคะ วาดฝันแพลนเรื่องราวอนาคตต่างๆไว้นะคะ ว่าจะเป็นไปอย่างไร เพราะฉะนั้นคนคนนี้กำลังพยายามจีบคุณอยู่ค่ะนะคะ ก็ดูดูว่าการกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลานะคะ ของเขาคนนี้จะแสดงออกแบบสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะ บางทีการเริ่มต้นครั้งแรกในการพูดคุยหรือว่าเรียนรู้การรู้จักกันมันจะใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปจริงๆ และเมื่อไหร่ที่ระยะเวลายาวนานขึ้นมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับตัวตนของคนคนนี้แล้วก็กับเราแล้วก็กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอะไรดีในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครกำลังอ่ะออกมาแล้วนะคะทุกคน หนึ่งใบ ออกมาแล้วนะคะ <laughs> ใครกำลังพยายามจีบคุณอยู่คะ คนกองที่สองเรามาดู หกไม้เท้าแล้วก็สองเหรียญนะคะ Strength อือหือใครกำลังพยายามจีบคุณอยู่ สิบดาบ ใครกำลังพยายามจีบคนกองที่สอง อืม คนที่คุณกับเขามีประเด็นกันนะคะ Strength ออกมาคนที่คุณตัดจบแล้วก็เดินออกมาอย่างสวยๆ งามๆเลยทีเดียว คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ เขามีความอีโก้ เขามีความ proud มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ มีความทำอะไรต้องแบบ ไม่ให้เสียหน้า ไม่ให้เสียนะคะ เก๊กๆนะคะ เก๊กๆ ขี้เก๊ก อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ เป็นคนที่คุณเดินออกจากมาหรือว่าใครบางคนเดินออกจากกันไปนะคะ มันเป็นสิบดาบของการจบ การนิ่ง การเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว ห้าถ้วยนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณร้องไห้หรือว่าเสียความรู้สึกผิดหวังในตัวตนของเขาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ นะคะ เพราะฉะนั้นเขายังรักและคิดถึงคุณมากๆอยู่ตรงนี้ หกไม้เท้าอยากกลับมาเจอกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากชนะหัวใจของคุณด้วยนะคะ และก็พยายามอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อ จีบต่อไปให้ได้ ปรับความเข้าใจกัน ปรับความรู้สึก ปรับทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าอันไหนดี ว่าอันไหนไม่ดี หรือว่าอันไหนต้องมาก่อน อันไหนต้องมาหลัง เหมือนกับว่า control ความรู้สึกแล้วก็การกระทำของคุณกับเขาให้มันเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่ มั่นคงได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกัน มีทางไกลเกิดขึ้น มี มีความแตกต่างเรื่องอายุ หรือว่าอะไรก็ตามแต่มันทำให้รู้สึกว่า เสียใจตรงนี้ต้องมีคนเสียใจแน่ๆล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ เสียใจผิดหวังร้องไห้นะคะ รู้สึกหัวใจมันเต้น บีบแรงมากตอนที่เขาพูดหรือว่าปฏิเสธหรือว่าเขาไม่ตอบไลน์หรือว่าเขาทำหมังเมินเฉยเมยกับคุณ เพราะฉะนั้นอยากบอกให้รู้เลยว่าชอบและรักคุณหมดหัวใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง อยากที่จะได้กลับเข้ามานะคะ จูนความรู้สึกความคิดระหว่างคุณกับเขาขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชอบและรักคุณมากๆคิดถึงคุณนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามัน smooth มันไปต่อได้มันเดินหน้าต่อไปได้ไปได้ในในทางที่ดีด้วยนะคะ นี่คือ ความรู้สึกของความเจ็บ นะคะ ความเจ็บความนิ่งความจบมันทำให้ดาบ หรือความรู้สึกมันทิ่มแทงหัวใจเหลือเกินนะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไป คิดถึงคุณ ไม่อยากเสียได้แต่เฝ้าเฝ้ามองความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวเอง ที่ที่ทำไปแล้วที่ได้ทำให้คุณเสียใจและผิดหวังในตัวตนของเขาไป เพราะฉะนั้นนี่คือคนที่เขากำลังจีบคุณอยู่นะคะ แม่อยากที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วก็สารภาพว่ารักคุณหมดหัวใจขนาดนี้ Strength นะคะ ยิ่งคุณนิ่งจากเขา ยิ่งคุณเดินจากเขามา มันยิ่งจะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเสียคุณไปแล้วนะคะ เสียคุณไปแล้วใช่ไหม ฉันเสียใจกับสิ่งสิ่งนั้นเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคนบางคนก็ จะรู้สึก ว่าสายต่อเมื่อได้ เสียสิ่งสิ่งนั้นไปแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเอากลับมาได้แล้ว จะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่มันก็ยากแล้ว เพราะฉะนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเข้ามาคุยได้ก็ต้อง เคารพการตัดสินใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นไปยังไง แต่ด้วยความที่ว่า ยังคิดถึงและยังส่องคุณอยู่ตรงนี้ ยังพอมีความหวังที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แม้ว่า ตอนนี้บาดแผลและความรู้สึกนั้นมันยังคง ทิ่มหรือเวลาคิดไปแล้วมันรู้สึกเสียใจยังไง มันก็เป็นความรู้สึกที่มันติดอยู่ตรงนั้นอยู่ตลอดเวลา ระยะเวลานั้นแหละมันก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเมื่อกลับ มามองความรู้สึกการกระทำของตัวเองก็จะรู้สึกว่ามันก็เสียใจกับสิ่งที่ที่ทำลงไปแล้วนะคะ จะเอากลับมามันก็ ยากด้วยเช่นกันในเมื่อคุณเป็นคนที่ ทรงเสน่ห์เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งขนาดนี้นะคะ คนกองที่สอง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนี่คือใครกำลังพยายามจีบคุณอยู่ รอให้ความหวังกลับมานั้นไม่รู้จะมีโอกาสไหมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครกำลังพยายามจีบคุณอยู่นะคะ เรามาดูซิ ใครกำลังพยายาม จีบคนกองที่สามนะคะ The World เก้าดาบ คนทางไกลเจ็ดถ้วย คนต่างชาติต่างภาษา เก้าดาบ King of Pentacles เขาคิดถึงคุณนะนะคะ ราชาเหรียญธาตุดินค่ะนะคะ เขาพยายามจีบคุณอยู่เงียบๆนิ่งๆนี่แหละ พยายามส่องมองนะคะ ส่องส่องมองมองคิดถึงจินตนาการฝันมโนถึงต่างๆมากมายนะคะ เฝ้าส่องเฝ้ามองเฝ้าดูคุณอยู่ไกลๆนะคะ ไม่รู้ว่าคุณบล็อกคุณอะไรเขาหรือเปล่าแหละ แต่ก็ได้แต่คิดถึงหวงแหนหวงแหนความสัมพันธ์ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้จบลง ยังคงกักยังคงหึงหวงอยู่นะคะ ไม่อยากให้คุณไปไหนเลย มีความคิดมาก มีความกังวล มีความนอนไม่หลับวิตกกังวล เพราะว่ากลัวว่าจะเสียคุณไป กลัวว่าสิ่งต่างมันจะไม่เป็นดั่งใจหวังนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของราชาเหรียญธาตุดิน นิ่งเงียบแต่มีความมั่นคงนะคะ ไม่ค่อยแสดงออก มีความดื้อเงียบ เป็นคนที่ชิลๆธรรมชาติแล้วก็สบายๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำขึ้นไปนะคะ ระดับผู้นำระดับผู้บริหารก็ได้ หรือเป็นคนที่เดินทางรอบโลกก็ได้คนคนนี้ หรือว่าทำงานต่างชาตินะคะ ต่างชาติต่างภาษา ทำงานที่แบบ ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือทำงานที่เป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ชิลๆรักธรรมชาติ รักสัตว์ รักความเป็น เนเจอร์มากๆเลยนะคะ และเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็รักเดียวใจเดียว ดูนิ่งๆเงียบๆ แต่ก็ ใช่ก็คือใช่นะคะ ก็ดื้อเงียบเหมือนกันเนาะ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ แน่นอนความห่างไกล ความห่างไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เรากังวล ถูกไหมคะ เหมือนกับเราแบบ เหมือนกับเราแหละ เราที่แบบห่างไกลความสัมพันธ์มันก็ทำให้รู้สึกคนคนนึงรู้สึกคิดเยอะคิดมาก นอนไม่หลับ รู้สึกไม่ดีและฝันไม่ดีนะคะ กระสับกระส่าย มันทำให้รู้สึกคิดถึงอ่ะ มันส่องมันมองหา มันจะทำยังไงดี ที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันเดินหน้าต่อไปได้ มีความสดใส อยากเดินทางมาพบเจอ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีความสุข the world นะคะ เหมือนกับว่าให้มันเป็นโลกอะไรที่แบบ สดใส เปิดเผย ไม่ต้องมีอุปสรรค ไม่ต้องมีความกังวลอะไรแบบนี้ค่ะ ให้มันโฟลว์ให้มันมีความสุข เพราะว่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่รู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้แหละนะคะ ธาตุดินนะคะ King of Pentacles แล้วก็หึงหวง อาจจะขี้หึงขี้หวงคุณด้วย ถ้า แอบส่องแอบมองกัน เขาก็ต้องดูคุณว่า เอ๊ะ วันนี้คุณแต่งตัวอะไร ไปไหน ไปกับใครนะคะ แอบกัก แอบหึงหวงคุณอยู่ไกลๆ จะทำยังไง ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ด้วยความที่ว่ามันก็ต้องปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งมีโลกส่วนตัวของตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเอง ตัวเองก็ได้แต่คิดมาก ด้วยความที่ว่าเป็น เป็นราชาเหรียญอยู่แล้ว มีความถึงจะนิ่งๆ เขาก็คิดมากค่ะนะคะ มีความคิดมาก มีความกังวลอยู่แล้ว แต่เขาจะแสดงออก เขาจะพูดให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือเปล่านะคะ ก็ได้แต่ส่องได้แต่มองนี่แหละเนาะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ friendly ดูดี มีเสน่ห์ มีทุกอย่างพร้อม สามารถดูแลคุณได้ สามารถให้คุณได้ และก็เป็นคนที่เก็บทุกรายละเอียดดีเช่นกันนะคะ คนคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ถ้าคุณทำอะไรผิดแปลกไปหน่อยแล้วก็เขาเล็งเห็นแน่นอน แล้วถ้าคุณกับเขาได้คุยกันเขาจะต้องพูดคำนั้นออกมานะคะ ว่าเอ๊ะวันนี้คุณตอนนั้นคุณไปอย่างนั้นนะคะ คือมีต้องพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณได้คิดสะกิดใจว่าเอ๊ะ เขาเขาดูเขาส่องเขาเก็บทุกรายละเอียดเลยนะ เขาสนใจเขาใส่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือใครนะคะกำลังพยายามจีบคุณอยู่นะคะ คนกองที่ สามนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆในวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ